อันยองฮาเซโย เพื่อนมนุษย์ทุกคนค่ะ มาดูทัศนคติและวิสัยทัศน์ของเฮียหยาง แห่ง YG ที่หลายๆ คน มองแต่ด้านมืดหรือด้านลบของแกกันนะคะ แอดมีมุมมองในด้านบวกของแกมานำเสนอ ให้ได้ดูและฟังกันนะคะ มาลองดูกันว่าจะตรงใจใครบ้างเนาะ ต้องบินไปเกาหลีอยู่หลายรอบด้วยสายการบินโคเรียออนไลน์ ทั้งปวดตาและเมื่อยมือมากค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับประวัติเล็กน้อยๆของแกกันก่อนนะคะ เกิด 9 มกราคมปี 1970 เป็นแรปเปอร์นักเต้นนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ เฮียหยางแกเคยเป็นนักร้องวงซอแทจีแอนบอย ตำนาน k-pop เป็นบอยแบนด์วงแรกของเกาหลี ก่อตั้งขึ้นในปี 1992 ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ริเริ่มแนวเพลงและสไตล์ใหม่ ที่พลิกโฉมวงการเพลงเกาหลีไปอย่างสิ้นเชิง มีสมาชิก 3 คน ซอแทจี ลีจูโน่ หยางฮยอนซอก วงนี้เป็นวงแรกที่เปลี่ยนการเต้นเป็นจุดเด่นในการแสดงโดยรวม การเต้นแบบเบรกแดนซ์ เป็นผู้บุกเบิกการร้องแรป เพลงเป็นการวิจารณ์สังคม แต่ก็จะถูกคณะกรรมการจริยธรรมและการเซ็นเซอร์อยู่เรื่อย แต่ก็ยังได้รับรางวัลชนะเลิศจาก Seoul Music Award ทั้งในปี 1992 และ 1993 และ 1996 มีเพลงที่ถูกห้ามไม่ให้เล่นทางทีวีและวิทยุ แต่ผ่านโดยคณะกรรมการจริยธรรม เนื่องจากเนื้อเพลงมีการตำหนิระบบการศึกษา วงยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเกาหลี และเครือข่ายโทรทัศน์ที่มีอำนาจเหนือตลาดเพลง คือเป็นผู้กำหนดให้ศิลปินรายใดออกในรายการ ส่งผลให้มีการยกเลิกการเซ็นเซอร์เพลงล่วงหน้าในเกาหลี เฮียหยางและวงของแกคือผู้ที่นำดนตรีของเกาหลีกับตะวันตกมาผสมกัน การร้องและการเต้น ส่งผลให้เกิดรากฐานของ k-pop สมัยใหม่ สร้างกระแสและความนิยมในเกาหลีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ผู้ฟังวัยรุ่น วงนี้ยังได้รับการโหวตให้เป็นสินค้าทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุด เป็นผู้นำเทรนด์ล่าสุดในยุค 90 ไอเทมอย่างหมวกที่มีป้ายราคาติดอยู่กางเกงฮิปฮอป รวมถึงทรงผมเร็กเก้ในหมู่วัยรุ่นฮิปสเตอร์ในสมัยนั้น ปี 1996 ประกาศยุบวงในขณะที่กำลังบันทึกอัลบั้มชุดที่ 4 ของพวกเขา หลังจากยุบวงเฮียหยางได้ก่อตั้ง YG Entertainment ทันที ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 ค่ายเพลงที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีตอนนี้ค่ะ พอถึงบางอ้อกันบ้างนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ด้วยความที่แกเป็นบอยแบนด์มาก่อนศิลปินในค่ายจึงมีแต่วงบอยแบนด์ในช่วงแรก วงดังอย่างบิ๊กแบงหรือแม้กระทั่งเฮียซาย เจ้าของเพลงดังอย่างกังนัมสไตล์ที่บ้านเราชอบเรียกว่ากำนันสไตล์นั่นเองค่ะ จากประสบการณ์ในการเป็นนักร้องจนมาถึงเป็นเจ้าของค่ายเพลงใหญ่ในเกาหลีและเป็นค่ายเพลงระดับโลก ในความรู้สึกของเรานะ ในความเก่งแล้ว แกก็ยังแสดงอารมณ์ที่อ่อนโยนออกมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆนะคะ ตัวอย่างเฮียหยางที่แกพูดถึงน้องแพรว่า จริงผมค่อนข้างเป็นห่วง pharita เพราะเขาอายุน้อยมากและเขาควรจะอยู่ภายใต้การปกครองของคุณพ่อคุณแม่ แต่เขามาถึงที่นี่ และตอนแรกเขาก็ไม่สามารถพูดภาษาเกาหลีได้เลยสำหรับผม เขาเป็นเหมือนนกตัวน้อยๆที่ตกลงมาจากรังแล้วเปียกปอนไปด้วยฝน ผมรู้สึกขอโทษและเป็นห่วงเธอมาก ตอนนี้เขาเริ่มที่จะมีความมั่นใจและเริ่มที่จะมีรอยยิ้มแล้ว เราดูและฟังแกพูด มีความรู้สึกว่าแกห่วงและใส่ใจเด็กฝึกทุกคน แต่ก็เด็ดขาดและเฉียบคมในการเลือกเด็ก อย่างการเลือก Rora ที่เป็นเพื่อนของฮาเยอินวงนิวยีนที่อยู่วงเกิร์ลกรุ๊ปเด็กมาด้วยกันค่ะ จากการประเมินรายเดือนครั้งแรก เธอร้องเพลงไปโดยลืมเนื้อเพลง หรือที่บ้านเราเรียกว่าดำน้ำนั่นเองค่ะ Rora ก็สู้จนจบเพลงด้วยความประหม่าของเด็กๆ แม้หลายคนจะผ่านรายการประกวดเต้น ประกวดร้องเพลงที่ดังที่สุดของประเทศมาแล้วก็ตาม แต่เมื่อเข้ามาเป็นเด็กฝึกของ YG มันคนละอารมณ์กันค่ะ เด็กทุกคนรู้ว่า นี่คือค่ายเพลงเบอร์หนึ่ง นักร้องในค่ายก็เทพๆทั้งนั้น ยิ่งต้องมาเต้น มาร้องให้เจ้าของค่ายอย่างเฮียหยางดูเอง คืออาชีพยังต้องเกรง ประสาอะไรกับเด็กประถม จะมั่นมาจากไหนในใจก็ต้องมีบ้างล่ะค่ะ งานนี้ทำให้น้องถึงกับร้องไห้ออกมาเองเลย คิดดูว่าประหม่าและตกใจแค่ไหน จนถึงขั้นลืมเนื้อเพลงที่ซ้อมมาเป็นเดือน ลองนึกดูอารมณ์ย้อนกลับไปสมัยเราเป็นเด็กนักเรียน พอคุณครูให้ออกไปร้องเพลงหรือทำกิจกรรมหน้าห้อง หลายคนยังประหม่าเลยนะคะ ถึงแม้จะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยก็ตามค่ะ แต่แอดแค่ให้ลองคิดถึงอารมณ์และเหตุการณ์ที่เราเคยผ่านมานะคะ แล้วน้องที่ต้องไปแสดงต่อหน้าเฮียหยางและกรรมการทั้งหลาย แถมยังมีบรรดาเด็กฝึกที่เป็นคู่แข่งขันกันอยู่อีกมากมาย ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเด็กฝึกหลายคนถึงเกิดอาการเครียด และกดดันขนาดถึงกับต้องลาออกกันไปหลายคน ในแต่ละรุ่นค่ะ จากที่ได้ดูอยู่หลายครั้งเราเห็นอะไรหลายอย่าง ตัวผู้บริหารคนนี้มากขึ้น ในวิดีโอของ Rora เมื่อเธอร้องเพลงแล้วลืมเนื้อตัวเองก็ตกใจอยู่แล้ว เมื่อเจอเฮียหยางแซวว่า เดิมทีมันไม่มีเนื้อเพลงตั้งแต่แรกหรือ ด้วยความตกใจ Rora ก็พยายามจะอธิบายแต่ด้วยสถานการณ์และความรู้สึกในตอนนั้น น้องจึงต้องร้องไห้ออกมาเลย ด้วยวัยเพียงแค่นั้นสติและความนิ่งย่อมมีน้อยอยู่แล้วค่ะ คือในความเห็นของเรานะ เฮียหยางแกน่าจะพูดขำๆมากกว่า แต่บังเอิญหน้าแกนิ่ง เด็กเลยไม่รู้ว่าพูดเล่นพูดจริง พอน้องร้องไห้ แกก็รีบพูดปลอบใจทันทีว่า ร้องไห้ทำไม ไม่ต้องร้องมานี่มาใกล้ๆไม่เป็นไรหรอกอย่าร้องเลยน่ารักดีครับไม่เป็นไร เฮียหยางแกก็ชมต่อเลยว่าเสียงดีมากเลย ถ้าพัฒนาเสียงนั้นให้ดีเดี๋ยวก็มีเพลงดีๆออกมาเอง ผมเห็นศักยภาพครับ เพราะว่าด้วยเสียงแบบนั้นถ้าเอามาเจียระไนให้ดี ผมมั่นใจว่าจะต้องเป็นเสียงที่ดีอย่างมากแน่ๆครับ ด้วยคำพูดและทัศนคติของผู้บริหารค่ายเพลงของแกแบบนี้นั่นเอง เป็นคนทั่วไปอาจจะมองว่าน้อง Rora ขาดทักษะและความสามารถ หรือไม่ก็โดนกรรมการกดปุ่มแดงกากบาท แบบรายการ America's Got Talent ให้ออกไปแล้วนะคะ ข้อหาร้องเพลงแข่งขันแต่ลืมเนื้อเพลง แกไม่คิดและทำแบบนั้น แต่แกกลับให้กำลังใจและชื่นชมจนทำให้เด็กที่กำลังเสียใจและขาดความมั่นใจในตัวเองกลับมายิ้มได้ สิ่งนี้เลยทำให้แอดรู้สึกประทับใจในความเป็นผู้ใหญ่ในตัวแกจริงๆค่ะ คือมันทำให้บรรยากาศภายในห้องดูผ่อนคลาย รวมถึงเด็กฝึกที่มีอยู่มากมายรู้สึก ไม่ต้องกดดันตัวเองมากจนเกินไป เพราะเห็นว่า Rora ผิดพลาดขนาดนี้ เจ้าของค่ายยังให้กำลังใจ แถมยังมองเห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในของเธออีก ลองคิดดูค่ะว่าถ้าเราเป็น Rora ที่แม้แต่ตัวเธอเอง ยังคิดว่าเป็นความผิดพลาดที่สุดในชีวิตของเธอ ถึงขนาดต้องร้องไห้ออกมาต่อหน้าผู้คนขนาดนั้น แต่ผู้ที่ตัดสินชีวิตของเธอกลับเห็นต่าง และเห็นคุณค่าในตัวเธอขนาดนี้ เราดูแล้วรู้สึกซึ้งใจแทนน้องจนน้ำตาคลอเลยค่ะ คือแบบว่าในความรู้สึกของชีวิตคนเราที่ว่าโชคร้ายและผิดหวังแต่กลับได้รับสิ่งดีๆที่เราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างสำหรับการคัดเลือกนักร้องจากบรรดาเด็กฝึกทั้งหลาย ที่ถือว่าลึกและละเอียดมากจริงๆ จากตัวอย่างของ Rora เพราะว่าที่แฟนๆคิดว่าคนนั้นเสียงดีคนนี้ธรรมดา เป็นเพียงการฟังแบบผิวเผินของคนทั่วไปที่ไม่มีทักษะความรู้ทางด้านดนตรี คือฟังรู้ว่าเพราะหรือไม่เพราะในความรู้สึกของตัวเองแค่นั้น แอดก็เป็นแบบนั้น ถึงได้แต่ชมว่าร้องเพราะ แต่ไม่กล้าวิจารณ์ว่าคนนั้นคนนี้ร้องไม่เพราะ หรือไม่ดียังไง เพราะเราไม่ใช่นักร้องหรือนักดนตรี ไม่มีความรู้อะไร ร้องเพลงชาติบางครั้งยังร้องผิดร้องถูก ดำน้ำก็บ่อยๆตั้งแต่เล็กยันโต ยิ่งเสียงร้องตัวเองนี่ บอกไปหลายคลิปแล้วว่า อย่าให้ได้จับไมค์ร้องเลยค่ะ วัวตายควายล้มกันไปเลย กลับมาหาเฮียกันต่อค่ะ เรื่องหนึ่งที่แอดชอบพูดอยู่บ่อยๆ ชอบวิธีการ present หรือนำเสนอนักร้องของ YG สมัยก่อนก็แสดงการฝึกเต้นของเด็กๆ ตอนนั้น lisa ถือว่า peak มากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ทุกค่ายก็ทำกันหมดแล้ว มาถึงตอนนี้ YG ก็โชว์ขั้นตอนการออดิชั่น การฝึกทั้งร้องทั้งเต้น แม้กระทั่งขั้นตอนการประเมิน และชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆ เรียกว่าโชว์ให้เห็นทุกขั้นตอนของการสร้างเกิร์ลกรุ๊ปในแบบฉบับของ YG เลยก็ว่าได้ เรียกว่าใจถึงใจป๋ามาก แบบว่าคนทั้งโลกได้เห็นกันไปเลยว่าเขาสร้าง baby monster ขึ้นมาจากไหน มายังไง ตอนอายุเท่าไหร่ ฝึกยังไงแบบไหน ประเมินหรือตัดตัวกันเพราะอะไร คือแสดงให้คนทั้งโลกเห็นไปเลย แอดเพิ่งถึงบางอ้อ ก่อนหน้านี้อยู่แต่บางบ่อ คือในเกาหลีวิจารณ์กันเรื่องการเดบิวต์เด็กที่อายุน้อยที่สุดแล้ว เขายังมีประเด็นเรื่องการตีความหรือการสื่ออารมณ์ของเพลงกันด้วยค่ะ เขาบอกว่าเด็กไม่สามารถเข้าใจได้ พอเห็นเฮียหยางอธิบายพูดถึง Rora ว่าสามารถเข้าใจความหมายของเพลงออกมาได้ยังไง แอดถึงเข้าใจว่าอ้อ เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันนี่เอง YG ถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นค่ายเพลงที่สร้างเกิร์ลกรุ๊ประดับ master เท่านั้น ด้วยระยะเวลาถึง 7 ปีในการสร้างเกิร์ลกรุ๊ปขึ้นมาวงหนึ่ง ข้อนี้ก็แตกต่างและชัดเจนกว่าค่ายอื่นๆที่เน้นปริมาณ ด้วยเวลาที่นานมากๆ จนทำให้แฟนๆ มองว่าเป็นการดองเด็กหรือนักร้องในค่ายนั่นเองค่ะ มาฟังดูว่าการประเมินความสามารถในการร้องเพลงของเด็กๆ ก่อนจะไปร้องเพลงให้อเมริกาและยุโรปฟังมีอะไรบ้าง จากเด็กฝึกที่หลายคนคิดว่าไม่น่ารอด อย่าง Rora เฮียหยางแกคอมเมนต์ว่า โทนเสียงต่ำดีมากเลย ช่วงเสียงต่ำคงที่แล้ว ผมคิดว่าเวลาเธอร้องเพลงพอพิจารณาที่อายุระดับนี้ให้ 100 คะแนนก็ยังไม่รู้สึกเสียดายเลยจริงๆ การถ่ายทอดอารมณ์เพลงดีมาก ร้องเพลงก็เก่ง พัฒนาได้รวดเร็วมากจริงๆ อันนี้คิดว่าเป็นเพลงที่ร้องตอนอายุ 13 ปี ตอนนี้มาดูอีกทีเธอก็ยังเก่งมากๆอยู่ดีครับ ตอนอายุเท่านั้นเธอสามารถสื่ออารมณ์เพลงแบบนั้นได้ยังไงนะ ไม่อยากเชื่อเลย ครูฝึกร้องเพลงคังโซจองของ YG ก็พูดว่า การถ่ายทอดอารมณ์เพลงดีมาก รู้ได้ยังไงว่าอายุมากขึ้นเป็นเรื่องเศร้า เธอเกิดปีไหนกันแน่เนี่ย ลักษณะการสื่ออารมณ์แบบนี้ดูไม่เหมือนเด็กเลยค่ะ น่าจะประมาณว่าร้องแล้วอินไปกับเนื้อเพลงหรือเปล่าเนาะ มาถึงตรงนี้ แอดคิดว่าหลายคนน่าจะพอเข้าใจแล้วว่า การคัดเลือกเด็กฝึกของ YG นั้น มีรายละเอียดมากมาย เด็กฝึกที่เป็นตัวเต็ง ตัวเก็งของแฟนๆที่ดูและเชียร์ ถึงจะเก่งมาจากการแข่งขันรายการไหนก็ตาม เมื่อเข้ามาสู่ขบวนการฝึกของ YG แล้วไม่ง่ายเลยค่ะ เท่าที่ดูการเลือกและประเมินเด็กของเฮียหยาง แกเลือกเด็กแบบว่าเด็กมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่จริง ๆ นะคะ เรียกว่าคนทั่วไปแบบเราๆ มองไม่ออกหรอกค่ะ ตั้งแต่การเลือก lisa มาแล้ว ทำไม lisa ถึงโดนเกลียดชังและรุนแรงขนาดนั้น เพราะว่าสมัยนั้นการมีสมาชิกเป็นคนข้ามชาติสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปในเกาหลีเป็นเรื่องใหญ่ และยากที่จะได้รับการยอมรับ ไม่มีค่ายไหนกล้าเสี่ยง อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละค่ะ ว่ามันเรื่องใหญ่แค่ไหนก็คือระดับชาติกันเลยในตอนนั้น แอดถึงชื่นชมเฮียหยางแกไงคะ รู้ทั้งรู้ แต่แกกลับมองเห็นความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในตัวเด็กไทยอย่าง lisa ในตอนนั้น นี่คือความสุดยอดของทัศนคติและวิสัยทัศน์ของแก ความสำเร็จของ lisa และ blackpink ไม่มีคำว่าฟลุกหรือโชคดี แต่มาจากการคิดและทำรวมถึงการวางแผนแบบเป็นขั้นเป็นระบบ เริ่มต้นตั้งแต่การคุยกับอินเตอร์สโคปว่าจะทำให้ blackpink เป็นเหมือนวงสไปซ์เกิร์ลได้ยังไง สไปซ์เกิร์ลเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากลอนดอนประเทศอังกฤษ เริ่มก่อตั้งวงในปี 1994 ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด 5 คนและหนึ่งในสมาชิกวิกตอเรียเบคแฮม คนนี้เป็นภรรยาของนักฟุตบอลสุดหล่อในสมัยนั้นเดวิดเบคแฮม 8 กรกฎาคมปี 1996 Spice Girl ได้ออกซิงเกิลแรกเพลงที่ดังไปทั่วโลกคือ Wannabe มียอดขายมากกว่า 55 ล้านชุดทั่วโลก และได้ประกาศยุบวงไปเมื่อปี 2000 ตอนนี้ก็ 29 ปี โห ตอนนั้นแอดเองก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าบนโลกมนุษย์เป็นยังไง เพราะว่าเรายังเกิดไม่ทัน Spice Girl วงเขาดังก่อนเราเกิดตั้ง 3 ปี แล้วอินเตอร์สโคปเป็นอะไรทำไมต้องไปคุย อินเตอร์สโคปคือค่ายเพลงใหญ่ของอเมริกา การเข้าถึงกลุ่มผู้ฟังและการจัดการในด้านต่างๆ จะง่ายขึ้น จึงต้องอาศัยอินเตอร์สโคปดังนั้นจึงต้องให้ blackpink เข้าไปอยู่ในค่ายเพลงนี้เปรียบเสมือน blackpink คือวงดนตรีของอเมริกานั่นเองค่ะ ตัวอย่างนักร้องและนักดนตรีชื่อดังระดับโลกทั้งหลายที่อยู่ค่ายอินเตอร์สโคปได้แก่ เอมิเนม เลดี้กากา วันรีพับลิก เซเลนาโกเมส บิลลีไอลิช มารูนไฟว์ U2 รวมถึง blackpink และยังมีคนอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจว่านักร้องนักดนตรีดังๆ เหล่านี้มา featuring กับ blackpink ได้ยังไง เพราะ blackpink ก็คือวงระดับโลกที่อยู่ค่ายเดียวกับพวกเขานั่นเองค่ะ พอจะถึงบางอ้อกันบ้างนะคะ แผนการขยายฐานแฟนคลับและเพิ่มการรับรู้เกี่ยวกับวงให้มากที่สุดก็คือสื่อโซเชียล การให้ blackpink สร้างช่องทางสื่อสารกับแฟนบนแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ ในขณะที่ค่ายเพลงอื่นๆ มองว่าโซเชียลเป็นพิษเป็นภัยต่อนักร้องในค่ายจนถึงสั่งห้าม แต่ lisa และ blackpink ทำให้เห็นแล้วว่าโซเชียลสร้างมูลค่าให้มหาศาลแค่ไหน และแผนการผลักดันให้ blackpink เข้าไปเป็น global brand แฟชั่นหัวแถวทั้งหลาย เพื่อขยายฐานแฟนไปทั่วโลก และสิ่งที่จะทำให้ blackpink บรรลุเป้าหมายได้ในตลาดอเมริกาและยุโรปก็คือ ดนตรีและเพลงที่มีความเป็นสากลมากกว่า k-pop นั่นเองค่ะ และแล้วก็เป็นจริงเมื่อ YG ปล่อยอัลบั้ม Born Pink ที่มีความเป็นสากลมากขึ้นทั้งดนตรีและเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษมากขึ้น blackpink ทำลายสถิติเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกในประวัติศาสตร์ที่ขึ้นไปครองอันดับหนึ่งทั้งสองชาร์ตเพลงทั้งอเมริกาและยุโรปได้สำเร็จ เรียกว่าทำลายทุกสถิติที่วงการเพลงเคยสร้างกันมา จนขนาดกินเนสบุ๊กยังต้องบันทึกไว้ แม้กระทั่งการได้ไปเล่นที่เทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ของโลก ทั้งอเมริกาและยุโรปอย่าง British Summertime และโคเชลล่า เรียกว่าในยุคของ gen ที่ 3 blackpink คือวงดนตรีที่ประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่วงการ k-pop เคยมีมา รวมถึงการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้แล้วกันค่ะ ส่วนตัวแอดคิดว่าเฮียหยางแกคือสตีฟ จ็อบส์แห่งวงการเพลงค่ะ ดังนั้นความน่าสนใจในตอนนี้ก็คือ แกมีแผนที่จะทำให้วงเกิร์ลกรุ๊ปเด็กน้อย Baby Monster ไปทำให้โลกตะลึงได้ยังไง จากที่เคยทำให้กับ blackpink มาแล้ว ส่วนตัวแอดคิดว่าเฮียหยางแกทำได้แน่นอนค่ะ จากเด็กไทยหนึ่งเดียวคือ lisa ในตอนนั้น มาถึงตอนนี้ไม่ต้องบอกก็ดูออกว่าแกมั่นใจขนาดไหนที่เลือกเด็กไทยมาถึง2คน แค่นี้ยังไม่สะใจค่ะ เลือกเด็กที่อายุน้อยที่สุดมาด้วยเลย จะมีทัวร์มาจากไหนแกก็ไม่สนใจทั้งนั้น หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว จะเขย่าโลก และสะเทือนเกาหลีอีกซักทีจะเป็นไรไป ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า ก็มาดิครับ ขอบคุณทุกนิ้วที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆค่ะ